ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์วันนี้นำเสนอเวฟร้อยสิบไอมาใหม่ครับ เอาราคาพิเศษไปครับ ตัวนี้ราคาแค่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนทะเบียนพรบต่อให้ครบรับประกันตัวเครื่องอีก สอง เดือนนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ฝนตกแบบนี้เอาราคาพิเศษไปเลย เนี่ยเครื่องนิ่มๆเลยครับ นิ่มเงียบเลยตัวนี้ ไม่มีสะดุดครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมโอนครับ ใครสนใจเวฟร้อยสิบไอตัวนี้ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม แวะดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยเลย